แอสารหนึ่งสองห้า แจ้งรจนะควบคุมเพลิงไว้ได้เหลือกลุ่มควันเล็กน้อยชุดประเจิญเพลิงวสี่เดินเท้าวสี่ด้านในตัวอาคารแล้ว
ข้างหลังกำแพงนู่น เราเนี่ยเมื่อกี้ใครมาทำล้มน่ะ เฮ้ยมันยังยืนอยู่ยังอยู่จะเข้าไปมั้ย
อ่ะพี่แล้วตอนตอนเกิดเหตุเพลิงมันลุกมายังไงครับ
ไม่รู้นอนหลับอยู่
อ๋อหลับอยู่ใช่ไหมฮะแล้วตอนพี่เห็นแล้วมันมันลุกมาจากตรงไหนอะเพลิงฮะ
นอนหลับอยู่แล้วเราเราเปิดประตู จากกลางบ้านที่ที่ตรงที่นอนเนี่ยจะออกมาทางหน้าบ้านเพื่อจะออกไงได้ยินเขาพูดว่าไฟไหม้อะไรอะไรตื่นขึ้นมาว่า
ครับ อ่าฮะ
ออกไม่ได้ไปหลบอยู่ข้างหลังบ้านที่ห้องน้ำ แล้วตอนหลังก็ มันเริ่มแรงเข้าไปเรื่อยๆ ก็ไปปีนออกหลังแอร์ตรงนั้นแหละ
แล้วทรัพย์สินอะไรออกมาได้มั้งฮะ
ฮะ
ทรัพย์สินอะไรออกมา
เนี่ยก็ใส่ใส่พระ พระกับนาฬิกาก็พกกระเป๋าตังค์นอกนั้นก็อยู่ในกองกองไฟ
แล้วตอนเกิดเหตุมันเพลิงมันมา